สวัสดีครับ คุณชายออร์แกนิกฟาร์มเช้านี้เราจะมาทำสลัดกินกันนะครับ หลังจากที่เมื่อเช้านะครับ ไปเก็บผักสลัดมานะครับ ก็จะมีด้วยกัน 4ตัวเนาะ นะครับ วันนี้ก็มี cos นะครับ green cos 1ตัว แล้วก็
เลด
red coral นะครับ แล้วตัวนี้เป็น green bowl นะครับ green bowl แล้วก็มี อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น green cos green oak นะครับ แล้วก็ red oak นะครับ ก็ตอนนี้เรามาเตรียมวัตถุดิบกันนะครับ ตอนนี้เราจะใส่ในส่วนผสมของ ตอนนี้เป็นเคลผงนะครับ ที่เราปลูกเองโดยออร์แกนิก แล้วก็ปั่นเป็นผงสำหรับใช้ในการผสมทำสลัดนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น สลัดครีมนะครับที่ เราทำเองนะครับ โอเคครับ เรามาผสม น้ำสลัด กับผักสลัดสดๆนะครับ เติมน้ำสลัดลงไป ตามด้วยผง เคลนะครับ อันนี้เป็นราชินีผักสลัดนะครับ ดีต่อสุขภาพนะครับ เมื่อใส่ผสมทุกอย่างแล้วเราก็ มาคนกันเลย สลัดสามารถเติม ได้นะครับ โอเค แค่นี้เราก็พร้อม รับประทาน นะครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพ จากผักออร์แกนิก สวนคุณชายออร์แกนิกฟาร์ม